เรื่องของเรือที่ตอนแรกเนี่ยคุณผู้ชมฮะอมรินทร์ทีวีเนี่ย คือเราไปนั่งไล่เหมือนกันเมื่อกี้พี่เต้แกก็ล่องเจ้าพระยาของแกทั้งวันเหมือนกันเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเราก็บังเอิญจริงๆมีคนนั้นให้ข้อมูลกับเราบอกว่า มันเหมือนกับมันมีเรือเนี่ยไม่แน่ใจว่าขับตามเรือแตงโมหรือเปล่าที่เมื่อวานนี้ผมเล่าให้ฟังคุณผู้ชมฮะแล้วเวลาเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะฮะมันจะบวกลบทีมงานเอาตัวบวกลบเวลามาหรือเปล่า
บวก 13 นาที
ต้องเปิดตัวบวกลบเวลานะฮะ เพราะว่ามันจะบวกไป13นาทีนี่ไม่ใช่เวลาอันนี้คือตัวจริงแล้วฮะ
ครับ
บวก13นาทีเนี่ยก็เท่ากับว่าเวลา 4:29 คุณผู้ชมฮะมันจะเป็นเวลาที่ก่อนหน้านี้สปีดโบ๊ทแตงโมเนี่ยเขาขับขึ้นไปแล้วก็เหมือนกับมีเรือเนี่ยขับตามส่วนนี้คือขากลับผมทวนอีกครั้งหนึ่งขากลับเนี่ยจะเห็นเรือจอดอยู่ตรงกลางลำนี้นะฮะอันนี้สำคัญแล้วหักหัว แล้วดูเหมือนกับไอ้เรือลำนี้ ซึ่งเขาเรียกกันว่าเรือพวกเรือลากจูง
เรือลากจูงฮะ
เรือกำปั่นเรือกำปั่น
ครับ
เรือกำปั่นเนี่ยมันเหมือนกับมันหักหัวแล้วมันจะตามเรือแตงโมหรือไม่ ยิ่งถ้าเราฟังความจริงจากตำรวจก็คือน้องตก 4:32 ท่ามกลางความสงสัยว่าเรื่องนี้อาจจะมีเงื่อนงำ บังเอิญอีกมันดันมีเรือลอยกลางน้ำถูกไหม
ครับ
อันนี้คือมันลอยตอนขาที่มันเหมือนกับมันจะตามเรือน้องแตงโมเดี๋ยวทีมงานต้องเปิดขาต้นเนี่ยนะฮะขาที่สปีดโบ๊ทวิ่งไป คือถ้ามันวิ่งไปตั้งแต่ขาไปเนี่ยทีมงานต้องเปิดขาไปฮะ ขาไปคือช่วง 3:38
นี่
นี่คือถ้าดูแบบนี้เฉยๆ
ครับ
นี่สปีดโบ๊ทแตงโมนะฮะแต่มันดันมีเรือลำเมื่อกี้คุณผู้ชมดูนะฮะแล้วมันขับตามหลังมาอีก เดี๋ยวเราจะเพลภาพไปเรื่อยๆ
พอสปีดโบ๊ทผ่านไปแป๊บหนึ่งนะฮะ
แป๊บหนึ่งฮะมันต้องแป๊บหนึ่งอยากให้ดูเวลาจริง
ก็จะมี
เห็นไหมฮะ
นี่มาแล้วฮะ
แล้วมันก็ขับเลยมุมไป
ก็คือขับร่องไปตามปกติ
ไม่ปกติฮะเพราะหลังจากนั้นเสร็จสับมันก็มาจอดแช่อยู่กลางเจ้าพระยา
ครับ
แล้วมันก็เหมือนกับหักตามในขากลับนี่ฮะเห็นไหมฮะ คุณผู้ชมฮะแล้วเรื่องนี้แปลกจริงฮะเพราะว่าวันนี้เราไปถามผู้รู้ก็คือคนที่อยู่แถวนั้นมีอยู่คนหนึ่งอันนี้พูดแบบเป็นธรรมก่อนนะฮะถ้าเราตัดภาพให้ดูแม่น้ำเจ้าพระยาของจริงหน่อย คือตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเอางี้พวกเรือกำปั่นเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันมักจะมีการมาจอดแถวสะพานพระราม7ถามว่ามันมาจอดทำไมโดยหลักแล้วคุณผู้ชมฮะอย่างทางด้านของคนวันนี้ที่เราไปคุยเนี่ยนะฮะ คุณไพฑูรย์บอกกับอมรินทร์ทีวีบอกว่ามันจะมี2แบบพี่นี่เห็นไหมฮะเวลาเขาจอดเรือกำปั่นมันจะจอดอย่างนี้ อย่างที่หนึ่งก็คือคุณผู้ชมฮะมันจะจอดติดกับตอหม้อ สิ่งหนึ่งก็คือไอ้เรือกำปั่นเนี่ยมันจะเป็นเรือลากจูงเรือใหญ่ แล้วประเด็นที่มันจอดตรงตอหม้อเพราะเรือมันเป็นเรือไม้ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ไปลอยอยู่กลางลำเจ้าพระยาเพราะถ้าเกิดเจอน้ำแรงเนี่ยมันอาจจะเกิดการพลิกคว่ำได้โดยหลักวันนี้ถ้าเปิดภาพจริงคู่ขนานมาคุณผู้ชมจะเห็นนะฮะว่าเรือกำปั่นของจริงเนี่ยและแบบจานจอดถูกต้องมันต้องจอดชิดต่อหม้อ ทีมงานต้องเปิดภาพแล้วหยุดตรงนี้ฮะหยุดตรงนี้
นี่
มันต้องชิดต่อหม้ออย่างนี้ถูกไหม
ใช่ฮะ
ถามว่าไอ้ภาพกลางคืนน่ะที่อมรินทร์ไปเจอแล้วมันจอดแช่อยู่กลางเจ้าพระยาเนี่ยมันผิดวิสัยไหมคำตอบคือมันผิดวิสัยนะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมฮะวันนี้เราถามคุณไพฑูรย์คุณไพฑูรย์ยืนยันว่าไม่มีใครนิยมตามวงจรปิดฮะ ที่จะไปจอดกันกลางลำน้ำ เราก็ถามต่ออีกว่าแล้วถ้ามันมีการทิ้งสมอเป็นไปได้ไหมล่ะพี่แล้วเขาหาปลาเป็นไปไม่ได้ไม่มีเรือไปทิ้งสมอแบบนี้ตอนกลางคืนลองฟังเสียงคุณไพฑูรย์ดูหน่อยฮะ
หลบคลื่น
กลางวันเนี่ยหลบเอาหลบคลื่นด้วย
หลบคลื่นด้วย
เอาคลื่นแรง
เพราะเรือบางทีเรือด่วนเนี่ยเขาวิ่งเราไปคู่กับเรือเหล็กไม่ได้เรือเรามันเรือไม้มันพัง
ๆเขาลอยอยู่กลางน้ำเลยนะ
ก็ไม่แน่ใจเขาไปลอยอยู่ทำไม
อืม
เพราะเราไม่รู้
อันนั้นก็ผิดแปลกแล้วในมุมเรา
เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเขาไปลอยอยู่ทำไม
ยืนยันหน่อย
นะครับวันนี้เราเองได้เจอกับนายพิทักษ์เป็นอีกคนหนึ่งฮะที่เขาตกปลาแถวนั้นเลย ปรากฏว่าคุณพิทักษ์บอกกับทางอมรินทร์ทีวีเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ คือตรงจุดที่เขาตกปลาเนี่ยอ๋อนี่แต่ว่าอันนี้คือเรือโยงใช่ไหมนี่กำปั่นเวลามันโยงมันต้องโยงอย่างนี้นี่อย่างนี้ฮะของจริงมันจะไม่ไปลอยแอ่งแมงเนี่ยนะฮะอยู่กลางเจ้าพระยาในคืนที่เกิดเรื่องอย่างนั้น
ครับใช่ อา
คุณพิทักษ์เป็นคนตกปลาบอกว่าถ้าถามผมนะผมมองได้อย่างนี้ คือหนึ่งถ้าคิดในแง่ดีไอ้เรือปริศนาที่เราได้ภาพมาเนี่ยนะฮะคือหนึ่งมันมาหาปลา กับอันที่สองคุณผู้ชมฮะมันหลบคลื่น แต่ถ้าหลบคลื่นก็แปลกเพราะเมื่อกี้เนี่ยคนที่เขาขับเรือกำปั่นจริงเขาบอกเขาจะไม่ไปหลบคลื่นกลางลำน้ำ
ครับ
ยิ่งกลางลำน้ำมันจะโดนซัด แต่คนตกปลาเนี่ยเขาบอกอาจจะหลบคลื่นก็ได้พี่ขณะเดียวกันไอ้ที่ว่ามันวนตามวงจรปิดที่เราได้ตามน้องแตงโมขากลับ อันนี้ผมไม่รู้แล้ว อาจจะเป็นวัตถุประสงค์อื่นหรือไม่ซึ่งเขาไม่กล้าฟันธงนะฮะ วันนี้นอกจากที่เราได้ฟังความจริงแล้ว เราก็เลยลองไปสำรวจในเรือกำปั่นของจริงเลยคุณผู้ชมฮะณวันนี้คนที่ต้องช่วยไขคือตำรวจแล้วนะฮะว่าเรือลำนี้เป็นของใครไม่ใช่ของคนแถวนี้เลยนะฮะ วันนี้น้องนัทขอดูสภาพจริงในเรือกำปั่นเลยฮะทีมงานไม่ใช่ล่องเรือฮะ วันนี้เราเข้าไปในเรือกำปั่น เพื่อจะไปดูว่าในเรือกำปั่นจริงๆเนี่ย นี่หลบตาคนได้ไหมมีห้องนอนไหมแบ่งอะไรยังไงไหม วันนี้พอเราลงไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าคือลักษณะของเรือกำปั่นเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาจะมีการแบ่งได้ใช่ไหม
ใช่ครับแบ่งได้ครับ
ในลักษณะห้องอะไรต่างๆนั้นแบ่งยังไง
คือเขาบอกว่าส่วนใหญ่ก็คือเรือกำปั่นมันเป็นเรือโล่งๆเลยแต่จะแบ่งสัดส่วนในการทำงานส่วนหัวเรือเนี่ยจะเป็นส่วนของการบังคับทิศทางคือคนขับอยู่ตรงจุดนั้นมีกั้นฉากเล็กน้อยเท่านั้นเองกลางเรือจะเป็นจุดติดตั้งเครื่องยนต์แล้วก็ท้ายเรือตรงเนี้ยมักจะเอาไว้เป็นที่พวกทำครัวจะมีพวกถังแก๊สอะไรอยู่แต่ถ้าดูจากภาพนี้คุณผู้ชมลองดู จะไม่มีการแบ่งกั้นห้องอะไรเลยนะฮะแม้กระทั่งห้องน้ำจะมีมุมเล็กๆคือมันไม่ได้ลับตาคนอะไรขนาดนั้นเขายืนยันว่าถ้าเรือปกติที่เป็นกำปั่นเนี่ยจะไม่มีการแบ่งกั้นห้องให้ลับตาคนก็จะเปิดโล่งแบบนี้ฮะ
เพราะฉะนั้นเรือนี้ถ้าถามว่ามันเป็นเรือรับก็ไม่รับเพราะมันจะโล่งเพียงแต่มันแปลกถ้าเปิดวงจรปิดเนี่ยนะฮะมันดันไปโผล่อยู่ในช่วงจุดที่มันไม่ควรจะโผล่ในตอนกลางคืนแล้วลอยแบบนี้ซึ่งมันก็ไม่มีของให้มันลากจูงด้วย
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ